สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปช้อปปิ้งนะคะ ไปช้อปปิ้งมาเมื่อวันอาทิตย์ มาดูตัวแรกกันว่าเราช็อปอะไรมา ตัวแรกเป็นแป้งฝุ่นของ La Prairie นะจ๊ะ กระปุกใหญ่เลย อันนี้ซื้อที่ The Walk ราชพฤกษ์ร้านชมพูรัตน์ กล่องใหญ่นี้เขาก็จะมี ข้างในก็จะมีแป้งมาให้สองกระปุก เนี่ยค่ะ กระปุกใหญ่และกระปุกเล็กเป็นแป้งฝุ่นนะคะ กำลังหาแป้งฝุ่นอยู่แหละจะหมด กระปุกใหญ่นี่น้ำหนักห้าสิบหกกรัม เยอะเลยแหละ ให้ดูข้างใน ข้างในก็มีพับนะคะ เอามือสวมเข้าไปได้ แป้งนี่แบบหอมมาก อันนี้เราตัดพลาสติกครึ่ง เวลาเทออกมามันจะได้ ไม่ออกมาเยอะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ส่วนกระปุกเล็กที่เขาให้มาด้วย นี่ เวลาเปิดก็คลิกตรงนี้ คลิกแล้วก็เปิด ก็มีพับเหมือนกัน กระปุกเล็กนี่สิบกรัม แบบว่า พกพาไปไหน นี่พับ พกพาไปต่างจังหวัดได้สะดวกนะคะ กระปุกไม่ใหญ่ แต่ก็น้ำหนักเยอะตั้งสิบกรัม กลิ่นหอมมากเลยดมแล้ว ต่อไปเป็นของใหม่ Chanel นะคะ อ้อลืมบอกราคา แป้งฝุ่นนี้สองกระปุก ก็ สองพันห้าร้อย กว่าบาท จากราคาเต็มมัน สามพัน กว่า ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์พี่เขาก็ลดให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่ะ พูดถึงแป้ง Chanel เป็นแป้งตัวล่าสุด มีกล่อง เป็นแป้งเนื้อเชียร์นะคะ ข้างหน้านี่เป็นสีครีม ด้านหลังเป็นสีดำ แพ็กเกจน่ารักมาก ให้ดูข้างใน ข้างในก็จะเป็น มีแปรงมาให้นะคะ แปรงแบบนี้ ก็เปิดฝาออก แป้งตัวนี้เบอร์ยี่สิบ ยี่สิบ จะมีเบอร์สิบกับเบอร์ยี่สิบนะคะ จะออกสีขาวเหลือง แล้วก็เบอร์ที่ต่ำลงมาก็จะเป็นสีเข้ม สีเหมือนไปทำ shading อะค่ะ เหมือน bronzer เลยแหละ อืม อันนี้ชื่อรุ่นก็ เดี๋ยวอ่านให้ฟัง Chanel Le Beige Healthy Glow Sheer Powder เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ บวกบวก เป็นแป้งทาหน้าผสมรองพื้น แล้วก็ผสมสารป้องกันแดด มีกลิ่นหอมด้วยนะ ใครที่เคยใช้พวกครีมบำรุงของ Chanel ค่ะ กลิ่นเดียวกันเลย กลิ่นหอมมาก อันนี้บรรจุน้ำหนัก เท่าไหร่เอ่ย สิบสอง กรัม สิบสอง กรัม เยอะเลยแหละ รุ่นนี้ สองพัน กว่าบาท เราซื้อก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อที่เคาน์เตอร์นะ ก็เหลือ พันเก้าร้อย กว่าบาท ต่อไปที่ได้ร้านที่ร้านที่ชมพูรัตน์ ก็จะได้ตัวนี้มาด้วย อะไรเอ่ย ตัวนี้ก็คือ Mineral Light Skin Finish สี Soft and Gentle จริงๆแล้วเราไปหาซื้อที่เคาน์เตอร์มาแล้ว เราไม่มีแล้วหมดไปแล้ว ก็เลยมาได้ร้านข้างนอก เป็นไฮไลท์ค่ะ สีแชมเปญ ตัวนี้หนัก สิบ กรัม ซื้อที่ร้านชมพูรัตน์ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านข้างนอกค่ะ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ พันหนึ่งร้อย บาท สีสวยมากเลย ที่ ใครๆเขาร่ำลือกันว่าใส่เป็นไฮไลท์ที่สวย ต่อไปเป็น blush on ของนา สี Deep Toast จริงๆก็ดูใน YouTube นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าสีสวยก็เลยไปลอง จัดมาดู สีนี้ออกชมพู ชมพูส้มอ่อนๆ สีสวยจริงๆ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปจัดจีน่า ที่ล่ำลือ แต่ต้องไปดูสีก่อนว่า ส้มขนาดไหน ตัวนี้ราคาเต็ม หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดแล้วเหลือ เก้าร้อย บาท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใครอยู่แถวเดอะวอล์คราชพฤกษ์ไปถอยได้นะคะ ชื่อร้านชมพูรัตน์อยู่ที่เดอะวอล์คราชพฤกษ์แถวพระรามห้า โอเคค่ะ ช้อปปิ้งวันนี้ก็มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาให้ดูใหม่ อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ แค่นี้แหละ ไปแล้ว